ถือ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 หน่อยถือให้ดูหน่อย ถือให้ดูหน่อย อ่าโอเค
อุ้ยกลับไม่โดน
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ โคตรเร็ว
ครับ ไม่ได้ไม่ได้นี่ครับ ครับ
โคตรเร็ว
กินได้สุดยอดความมันนะครับ
มีมีอีกตัวหนึ่ง ไอเปลี่ยนนี่ เปลี่ยนนี่พี่ มีอีกตัวหนึ่ง บนฝั่ง
อย่างนี้เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกการอะไรนะการตะแคสเลยนะ
แข็งไงพี่
แคสแคสเหยื่อใช่ไหม แคสแคสเหยื่อเพนซิลนะครับกับหลักทานตะวันนะครับ ทุกไม้นะครับขอให้เหวี่ยงลงน้ำ สนุกมากครับสายจิกกับสายหน้าดินแต่แก๊งมือเหม็นวันนี้ยังไม่ทำงานนะครับ
เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
แก๊งมือเหม็นครับแก๊งมือเหม็นจากซากไม้ลวกครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ต้องหอดึกหน่อย
หมาป่าอะไรแวบูแวบู ปุ๊ปุ๊มาแล้วปุ๊
ไม่ใช่
นู่นนี่มาแล้วนั่นยกเลย ยกได้ปะ ขอดีกว่าเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบขาดเดี๋ยวได้ ตัวนี้กินดีแต่กินโดนทุกไม้เลย
โดนทุกไม้อะ
อยู่ฝากล่องฝาบนเลยพี่
ไปแป๊บเดียวแล้ว
อย่างนั้นอย่างนั้นหัวลอยอย่างนั้นหัวลอยปล่อยอย่างนั้นหัวลอยอย่างนั้นหัวลอยเกี่ยวยาก
ว่าหน้ามาเราซื้อติดมาแล้วตรงนี้อะ
เนี่ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาหลักแกเขาใช้เนี่ยนะครับเกี่ยวแป๊บเดียวครับ เหยื่ออะไรนะ pencil
ใจเปล่า
ติ๊กเบส
stick bait นะครับ
ให้ฟ้าดูก่อนมันตัวเล็กยังอ่ะ
สีชมพูอ่ะพี่ นั่นแหละแต่มันจะเบาหน่อย
<laughs> ดูว่าผีหลอกอยู่นี่โผล่มาในกล้อง
พี่เอาป๊อปในกระเป๋าก็ได้มีป๊อปตัวใหญ่
เอามาเอามาเดี๋ยวถ่ายให้ครบเลยเดี๋ยวถ่ายให้เต็ม
มันก็หนักเหมือนกันพี่
ครับเหยื่อ stick bait นะครับ
นี่ไม่ใช่
โดยโปรฟ้านะครับฝากถึงท็อปณตลาดเช้านะครับติดหอยนะครับมาไม่ได้นะครับไปติดภารกิจอะไรเลยครับ
หนีไปใต้
ว่าเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง พีระเดชยังไงของคุณพีระเดช ไหนมันมาครับเอาใหม่เอาใหม่ขอดูชัดๆหน่อยเพนซิลเผื่อลูกค้ามาหลักแก๊สจะได้ซื้อบ้านเด้ กำลังแหมกำลังมันกำลังมันครับเหยื่อเพนซิลนะครับโดยโปรฟ้านะครับ วิวปักนะครับ
เฮ้ยไม่โดน
จัดแล้วอ่ะ มันสนุกสนานนะครับกับ
เนี่ยผัดกันคนละไม้เนี่ย
การเดินทาง หลักแก๊สนะครับทานตะวันเอาไหม
ตีเข้าไฟไฟ
เอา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 
วางแน่นอนจริงๆเว้ย
ครับ โคตรบ่อย แก๊งมือเหม็นเริ่มเอียงมาทางเหยื่อปลอมนะครับ เริ่มไม่จะชักยังไม่เกี่ยวเหยื่อหมึกสดแล้วครับ
ปั่นรัวๆเลยพี่ป๊อปเหรอ
มันป๊อปมันกินยากไม่เหมือนไม่เหมือนไอ้เนี่ยเหยื่อเพนซิลเนี่ย
ป๊อปตัวไหนอะพี่
ปลาไอ้ชมพู่แหละ
ตีไกลๆเนี่ยนะพี่
แต่มันได้เต็มแรงก็ไปมันมันไม่ค่อยหนักไง
ครับนี่ครับ ครับ เหยื่อมันเบา
ป๊อปไปได้อยู่
นะครับเดี๋ยวคลิปเต็มครับ